สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ A&N นะคะ Lifestyle by เอ นะคะ ก็ บ่มีหยังเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มาเล่นทุ่งนา มาพักผ่อนสมองเนาะค่ะเนาะ มาย่างเล่น ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะคะ แดดฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนจนบ่กล้าย่างออกไปเลยนะคะ บริเวณทุ่งนานะคะ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เอกำลังอยู่ เถียงนานะคะ เป็นคอกวัวนำเนาะ ข้างใต้นะคะ เป็น เอาไว้เลี้ยงวัวนะคะเนาะ ฮ้อนหลายพี่น้องนะคะ ว่าสิพาย่างไปเบิ่งนะคะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังก่อนเนาะ อ่อยหลูหรือหยังนี่ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าขี่รถไปพุ้นแล้ว ก็เลยบ่ได้ตามไป ไปอ่อยหลู ไปใส่หลูนะ เอาอาหารไปอ่อยมันว่าซั่นนะคะ ช่วงเวลาแดดๆ ก็บ่รู้คือกันว่าวิธีการเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้ไปถ่ายเบิ่งดอก มันไกลโพดนะคะ นั่งเล่นอยู่นี่ล่ะบาดนี้ <laughs> นั่งคุยกันนะคะ เป็นจั่งใดเนาะนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเนาะ หลังจากที่เฮาผ่านอิหยังมาเนาะจ้ะเนาะ ทั้งปีนะคะเนาะ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดนะคะ ทุกๆปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ปล่อยวางนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ให้ ชีวิตดำเนินไปนะคะ ตามวิถีนะคะ แล้วแต่โชคชะตาวาสนานะคะเนาะ วาสนาไผวาสนามันเนาะจ้ะเนาะ แต่ตอนนี้เราก็ต้อง เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขนะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> เอว่าเอสิเฮ็ดหยังก่อนเนาะ เอว่าเอสิย่างไปเก็บบักกะทันนะพี่น้อง แต่ว่ามันแดดคัก บักกะทันอยู่ต้นทางออก ตอนนี้ก็นั่งเว้ากับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ นั่งเว้าเป็นกำลังใจให้นะคะ บรรยากาศเถียงนานะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะคะเนาะ สุดมาหน้าเลยค่ะมื้อนี้ จวดจ้าดอีหลีว่าพี่น้อง นี่นะ ขาสั่นเลยนะคะ นี่คอกวัว คอกวัวนะคะ อันนี้เพิ่นก็สิมานั่งเล่นเด้ เพิ่นเอากระดาษมาปู สิมานั่งเล่นเด้อเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศ งัวก็จักอยู่ไสล่ะบาดนี้ ต้นมะกอกบ่มีจ้อยปีนี้นะคะ ปีนี้บ่มีมะกอกเลย นี่ทุ่งนานะคะ ฤดูหนาวนะคะ ฤดูแห้งแล้งนะคะ ตอนนี้ อ๋อ บักม่วงก็สิเป็นดอกนะคะเนาะ บักม่วงก็สิเป็นดอกนะคะ ตอนนี้ ดีนะคะ บริเวณทุ่งนานะคะ ตรงนี้ก็สิประมาณ 9 ไร่ 9 ถึง 10 ไร่ 15 ไร่ จำบ่ได้กันนะคะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเถียงนาเฮา เถียงนานี่นะคะ ขึ้นไปถ่ายรูปอยู่ นี่คอกวัวนะคะ ฝุ่นขี้วัวแล้วก็บวกฟางนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ผักคือสิงามเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่ก็มาถ่ายคลิปบ่อยๆนะคะ อยู่บริเวณนี้เนาะ มันมีฮูหนูอยู่พี่น้อง กะเขาเจ้าใส่อยู่เด้ นี่เนาะ นี่ เห็นบ่จ้ะ มีพลาสติกอยู่ แสดงว่าเขาใส่หนูไว้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงเป๊ะ ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้อง พาย่างเลาะแล้วมื้อนี้ค่ะ นี่ ดอกบักม่วงเต็มต้นเลย อันนี้บักม่วงมันแล้วจ้ะเนาะ โอ้ ฮ้อนแดดหลาย คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องแล้วบัดนี้ ฮ้อนแดด อยู่กลางแดดเลยบัดนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ A&N Lifestyle by เอ นะคะ บ่มีหยังสิให้ดอกปีนี้นะคะ มีแต่ความสุขเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจ อยู่นำกันไปโดนๆนะคะ บ๊ายบาย ฮ้อนคัก ไปแล้ว